ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูสวภาจะพานักเรียนมารู้จักกับประวัติของวันคริสต์มาสนะคะ นักเรียนฝึกฟังแล้วก็พูดตามจะได้อ่านเป็นอ่านเก่งทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ประวัติวันคริสต์มาส ประวัติวันคริสต์มาส ได้มารู้ว่าที่มาที่ไปนะคะ วันคริสต์มาสคืออย่างไรบ้าง ยี่สิบห้า ธันวาคม เทศกาลแห่งความสุข วันประสูติของพระเยซู คำว่าคริสต์มาส ภาษาอังกฤษเขียนว่า C H R I S T M A S Christmas Christmas คำทักทายที่เราได้ฟังบ่อยๆ ในเทศกาลนี้คือ Merry Christmas Merry Christmas อ่านว่า Merry Christmas Merry Christmas คำว่า Merry ในภาษาอังกฤษโบราณ แปลว่า สันติสุข และความสงบทางใจ เพราะฉะนั้นคำนี้จึงเป็นคำที่ใช้อวยพรคนอื่น ขอให้เขาได้รับสันติสุข และความสงบทางใจ เนื่องในโอกาสเทศกาลคริสต์มาสนั่นเอง วันคริสต์มาสเป็นวันที่ชาวคริสต์เฉลิมฉลองเพื่อรำลึกถึงการประสูติหรือการเกิดของพระเยซู ซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาคริสต์ ถือเป็นช่วงเวลาแห่งงานรื่นเริง การมอบความรักให้แก่กัน เป็นวันแห่งครอบครัว และการร่วมกลุ่มกัน ในงานรื่นเริงนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการฉลองวันคริสต์มาส นักเรียนได้ทราบที่มาที่ไปของวันคริสต์มาสหรือเทศกาลคริสต์มาสกันแล้วนะคะ ฝึกอ่านทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษจะได้เก่งทั้งสองภาษานะคะ โอเคค่ะ Merry Christmas. See you next time. Goodbye.